ในป่าวันนี้...ต้นไม้สูงใหญ่ยืนนิ่ง สายลมพัดเบาๆ ความอบอ้าวของมวลอากาศมากระทบผิวกาย เป็นสัญญาณว่าอีกไม่นานฝนคงจะเทลงมา เสียงนก เสียงแมลงยังร้องอยู่ลึกในใจป่า แสงแดดยามบ่ายคล้อย ทอแสงลอดผ่านใบไม้ ผีเสื้อบินเฉื่อยช้า ราวกับรู้ว่าธรรมชาติกำลังหายใจ และในความเงียบนั้น เสียงข้างในของคุณก็ดังขึ้น ในความเงียบ คุณจะได้ยินเสียงของตนเอง ในป่า คุณจะได้พบคำตอบที่ไม่เคยถาม ต้นไม้ไม่เคยพูด แต่สอนทุกวัน แสงแดดไม่เรียกร้อง แต่ยังให้พลัง พลังเงียบช่างมั่นคงและสง่างาม ถ้าคุณหยุดเพื่อฟัง บางครั้ง การได้อยู่เงียบๆกับต้นไม้ใหญ่ ฟังเสียงนกที่ไม่รู้จักชื่อ และปล่อยใจให้เบา ก็เป็นการรักษาที่ดีที่สุดสำหรับวิญญาณที่เหนื่อยล้า ไม่ต้องพยายามเข้มแข็งเสมอไป ธรรมชาติเข้าใจ และจะโอบกอดคุณไว้เสมอ เสียงธรรมชาติคือยารักษาใจ แม้โลกภายนอกจะวุ่นวาย แต่ในป่า ทุกสิ่งยังคงดำเนินไปอย่างสมดุล จงเรียนรู้จากธรรมชาติที่นิ่ง แต่ทรงพลัง เสียงเงียบภายใน คือพลังที่กำลังตื่นมาเป็นตัวคุณในแบบที่เต็มเปี่ยมที่สุด จงปลุกพลังชีวิต ตื่นรู้อย่างสงบ เมื่อคุณกลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมาฟังเสียงธรรมชาติที่ไม่เคยตัดสินคุณเลยสักครั้ง จงเริ่มใส่ใจสิ่งเล็กๆ อย่างเส้นผม เพราะมันคือสายใยของพลังชีวิต ที่โยงกับจิตใจคุณ สมดุลในกายใจจิต เริ่มต้นได้ที่ตัวคุณเองวันนี้